Suptarkids ติดดาว Suptarkidtiddaw
ในโลกแห่งเวทมนต์มีทั้งความมืดและความสว่าง เวทมนต์บางบท เป็นเวทมนต์ร้ายแรงและต้องห้ามในโรงเรียนนิรมิตมนตรา เวทมนต์นั้นก็คือ การขโมยความฝันของผู้อื่น สิ่งร้ายแรงสำหรับเรื่องนี้ ผู้ที่โดนขโมยความฝันนั้น จะกลายเป็นคนไร้ความฝันและจินตนาการอีกต่อไป
ฉันรู้นะว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อคืนฉันเห็นเด็กใหม่คนนั้นทำอะไรบางอย่าง แถมวันนี้เขาก็ทำตัวแปลกๆ เขาพยายามทำทุกอย่างที่พวกเธอเคยทำแล้วมันก็เละไปหมด กวีขโมยความฝันของเราไปเหรอ
ไม่นะ ไม่จริง เขาไม่ทำแบบนั้นหรอก
ก็บอกแล้วไงว่ามันจะไม่สนุก ดูสิทุกคนดูแย่ไปหมดแล้วนะน้ำหวาน
นี่เป็นเรื่องที่น่าตกใจมากนะ การขโมยความฝันถือเป็นคาถาต้องห้ามร้ายแรง ไม่ว่าใครที่ทำต้องได้รับการลงโทษ
ครูจะเรียกกวีมาสอบถามทันที เขาเป็นผู้ต้องสงสัยจากคำบอกเล่าของน้ำหวาน โอม กวี
กวี เธอรู้ไหมว่าเธอทำอะไรลงไป นี่เป็นเรื่องร้ายแรงมากนะ
ผมขอโทษครับ ผมแค่อยากมีความฝัน แต่ผมไม่รู้ต้องทำยังไง
แล้วทำไมเธอไม่มาคุยกับเรา เราช่วยเธอได้นะ
ผมเห็นทุกคนมีความฝันอย่างชัดเจน แต่ผมไม่รู้ตัวว่าอยากเป็นอะไร แล้วผมรู้สึกไร้ค่ามาก ผมก็เลย ขโมยความฝันของพวกคุณ แล้วผมพยายามใช้ความฝันของพวกคุณ แต่ผมทำมันไม่ได้เลย ผมยิ่งรู้สึกแย่ไปกว่าเดิม
อาเซโต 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 โรแมนเนสโกหวานเจี๊ยบ โรแมนเนสโกหวานเจี๊ยบ แกคุยกับฉันสิ เฮ้ย ทำไมแกไม่คุยอ่ะ
พิงกี้มีความฝันอย่างชัดเจน
ฮันจูจูบุย
ฉันจะต้องเป็นนักไล่คาถาที่เร็วที่สุดในโลก
และเธอก็ทำได้ดีด้วย มิกิก็รู้ว่าตัวเองเกิดมาเพื่ออะไร
สกอร์ นายไปไหนมา
ก็ไปที่มืดๆไง
ความรักที่เขามีให้สัตว์พวกนั้น มันก็จริงใจ จอห์นเต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์
Adjusto! ฉันได้แล้วกีตาร์มีเสียง ฉันคือโจรสุดยอดนักประดิษฐ์
เขาสร้างสิ่งใหม่ๆได้ตลอดเวลา เหมยลี่ทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้นด้วยยาของเธอ
โรมาเนสโก หวานเจี๊ยบ
เธอมีความสามารถพิเศษ แล้วฉันล่ะ ฉันทำอะไรได้บ้างอะ ฉันไม่มีอะไรเหมือนพวกเขาเลย
เรื่องนี้พวกหนูมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยค่ะ
แล้วเธอเกี่ยวข้องได้อย่างไร
หนูยุให้กวีทำค่ะ หนูรู้สึกผิดมากๆเลยค่ะ อ้าว นี่มันคัมภีร์คำถามต้องห้ามไม่ใช่เหรอ ขโมยความฝัน น่าสนุกจัง นายไม่มีใช่ไหมล่ะ ก็ไปเอาของคนอื่นมาสิ ก็ไปเอาของคนอื่นมาสิ
พูดอะไรนะกวีอย่าไปฟังนะ การขโมยความฝันมันเป็นเรื่องผิดนะ มันจะทำให้ผู้ถูกขโมยรู้สึกแย่มาก กฎโรงเรียนก็ห้ามไม่ใช่หรอ
<laughs> ก็แค่ความฝัน มันไม่ได้หายไปไหนสักหน่อย
เล่นกับคาถาต้องห้ามกับอนาคตของคนอื่นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะ
หนูขอโทษค่ะ หนูไม่ได้คิดว่ามันจะแย่ขนาดนี้ หนูแค่อยากให้มันมีเรื่องตื่นเต้นบ้าง
กวี ความฝันนั้นไม่อาจขโมยหรือหยิบยืมกันได้หรอกนะ เพราะความฝันที่แท้จริงเนี่ยคือสิ่งที่อยู่ในตัวเราทุกคน มันคือแรงผลักดันที่จะให้เราเติบโตไปในแบบที่เราเป็น เข้าใจไหม ถึงเวลาแล้ว ที่ความฝันจะกลับสู่คืนเจ้าของที่แท้จริง
ฉันรู้สึกมีพลังเต็มเปี่ยมเลยเหมือนได้ชีวิตกลับคืนมา
ว้าว ฉันอยากปรุงยาให้ทุกคนชิมเลยอะหิวแล้ว
ฉันรู้สึกสดชื่นขึ้นแล้ว แรงกายแรงใจเต็มเปี่ยม อยากไปฝึกคาถา
คิดได้แล้ว คิดออกแล้วคิดออกแล้วคิดออกแล้ว
ดีจังเลยทุกคนกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว
ผม ขอโทษจริงๆที่ทำเรื่องแย่ๆแบบนั้นไปนะครับ
พวกเราก็ขอโทษทุกคนด้วย พวกเราแค่คิดน้อยไปหน่อยจริงๆค่ะ พวกเราสัญญาว่าจะไม่ทำอย่างนี้อีกแล้วค่ะ
ความฝันคือสิ่งที่อยู่ในตัวเราทุกคน เพียงแต่เราจะต้องค้นหาและกล้าที่จะลงมือทำ
การค้นหาตัวเองและสร้างฝันตัวเองขึ้นมานั้นสำคัญกว่าการลอกเลียนแบบผู้อื่นและการเล่นกับความรู้สึกผู้อื่นด้วยค่ะ หวังว่าบทเรียนครั้งนี้ทุกคนจะจำไว้
กวี เธออาจจะยังไม่รู้ว่าความฝันของเธอคืออะไร แต่เธอต้องรู้ไว้ว่ามันอยู่ข้างในตัวเธอแล้ว และตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่เธอจะต้องออกเดินทางค้นหาความฝันของตัวเธอเอง
ครับ
เสกคาถาเป่าไร้มือที่เธอ ให้เธอเคลิ้มให้เธอเพ้อละเมอเพียงชื่อฉัน เสกเสกเสกคาถาเป่าไร้มือทุกวัน เธอน่ารักและอยากผูกพันกับหัวใจเธอ
เป็นไง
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 ทุกชาติที่ดาว